คนกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอบข้อนี้ผิดโดนหลอกไปเต็มๆเลยค่ะ ข้อนี้เป็นข้อสอบกพนะคะ เรื่องของเงื่อนไขสัญลักษณ์นะ ข้อนี้ให้มาสองเงื่อนไขนะคะ แล้วก็ถามว่าข้อสรุปนี้เป็นจริง เป็นเท็จ หรือว่าไม่แน่ชัด แต่ก่อนที่จะไปพิสูจน์เนี่ย ครูนุ๊กขอให้ทุกคนพิจารณาตรงนี้นิดนึงนะ สอง จี ตรงนี้ครูนุ๊กขอเขียนใหม่นะคะ เป็น G บวก G ซึ่งจริงๆแล้ว สอง จี เนี่ยเราสามารถเขียนใหม่ได้นะ เป็น G บวก G นะคะ ความหมายของมันเท่ากันเลย งั้นเดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์นะว่า A เนี่ยมีค่ามากกว่า G บวก G หรือเปล่า A เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ D บวก B เนาะ ขอเขียนแบบนี้ไปก่อนนะ แล้วเราก็จะพิสูจน์เนาะว่า A เนี่ยมันมีค่ามากกว่า G บวก G หรือเปล่า แต่การพิสูจน์เนี่ยครูนุ๊กขอใช้ D บวก B เป็นตัวแทนในการเปรียบเทียบนะทำไมถึงใช้ D บวก B ได้ล่ะ ก็เพราะว่าสองก้อนนี้มันมีค่าเท่ากันไง ถ้า D บวก B มีค่ามากกว่า G บวก G นั่นก็หมายความว่า A เนี่ยมันก็ต้องมีค่ามากกว่า G บวก G ด้วย งั้นเรามาพิสูจน์กันเลยเนาะ ทุกคนสังเกตนะว่า B เนี่ยมันมีค่ามากกว่า G เนาะใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยครูนุ๊กก็จะเขียนไว้ว่าตรงนี้นะเป็นตัวที่มาก แล้วก็ตรงนี้เป็นตัวที่น้อยอาจากนั้นเราสังเกตต่อนะคะว่า D มันก็มีค่ามากกว่า G อีกละ งั้นครูนุ๊กขอเขียนเหมือนเดิมนะคะว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่มาก แล้วก็ตัวเนี้ยเป็นตัวที่น้อย ทีนี้ทุกคนลองเดาซิว่าก้อนนี้กับก้อนนี้ตัวไหนมีค่ามากกว่ากันคะ ก็ต้องเป็นก้อน D บวก B อยู่แล้วเนาะ ทำไมก้อนนี้ถึงมีค่ามากกว่าล่ะ ก็ตัวมากบวกกับตัวมากเนี่ยมันก็ต้องมีค่ามากกว่าตัวน้อยบวกกับตัวน้อยอยู่แล้ว ดังนั้นเนาะ D บวก B มีค่ามากกว่า G บวก G นั่นหมายความว่า A ก็ต้องมีค่ามากกว่า G บวก G แสดงว่าข้อนี้ก็คือตอบจริงนั่นเองค่ะ ใครเข้าใจแล้วเนี่ยคอมเมนต์ว่าเข้าใจให้ครูนุ๊กหน่อยนะ ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยเดี๋ยวครูนุ๊กจะได้หาวิธีอื่นมาสอนให้ค่ะ